ว้ายอย่ามาเล็ดนะยะหลัน เดี๋ยวจัดการกินให้หมดเลยแรดดีนักหล่อนนะ <laughs> แรดดีนัก จับนึ่งซะเลย นี่ แรดของเราที่เลี้ยงไว้นะครับ เจ้าของ E-FARM ไม่มีความสามารถในการที่จะเอามากินได้ น้องชายนะครับจัดการให้ ได้แรดมา ก็เลยจัดการนึ่งซะเลยแรดดีนัก <laughs> ผมว่านะปลาแรดเนี่ยอร่อยกว่าปลานิลอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคาดว่า ต่อไปก็คงจะเลี้ยงปลาแรดเอาไว้กินดีกว่าเนาะ เนื้อมันแบบ เด้งๆนุ่มๆอย่างนี้เลยอะฮะ อื้อหือ น่ากินมาก หวาน ปลาแรด เลี้ยงมาประมาณสักปีกว่าๆตัวขนาดเนี้ย ดูดิดูจาน ดูหน้าผม ใหญ่กว่าหน้าไหม มันอร่อยมาก อืม อย่าช้าอย่าช้า <laughs> ปลาแรดนะครับปลาแรด แรด กินซะ เนื้อมันนิ่มมันนุ่มมันหนึบหนึบ แล้วก็น้ำจิ้ม สามรส เช้านี้ที่อีฟาร์มมา พวกเราหากเงือด อืม อืมสะใจจริงๆโดยเฉพาะส่วนหางนี่ อืมอืมอืม มันถึงเน็ตแต่แต่ แรด แรดแรดจริงๆ